สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพรพเจริญมี รถมาแนะนำให้พี่น้องได้ดูหลายคันครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับมาดูคันแรกครับ M5000 นะครับ ตัวนี้เป็น M5000 ราคา 330,000 บาทครับนี่ครับ M5000 นะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L3408 DI นะครับตัวนี้เป็นตัว DI ตัวที่หายากมากครับ ราคา 225,000 บาทนะมีผ่านหน้าผ่านหลังทุกคันครับ ถัดมาเป็นแชมป์6255 ครับ ตัวนี้ 225,000 บาทนะครับนะ ถัดมาเป็นคูโบต้า 45 แรงครับราคา 255,000 บาทครับ ถัดมาเป็น L5018 ครับตัวนี้ 495,000 บาทนะครับนะมีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังให้ครับ ใส่ท่อซิ่งอย่างดีเลยนะครับนะถัดมาก็เป็น L5018 เหมือนกันครับตัวนี้ก็ 495,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ถัดมาเป็น ยันมา45แรงครับตัวนี้ เอาไป 295,000 บาทนะไปดันดินมาใหม่ๆเลย ถัดมาครับเป็น L5018 ครับ L5018 นี่เอาไป 495,000 บาทครับ ไล่มาเรื่อยครับ มาดูแถวที่2ครับแถวที่2นี่เป็น L4708 ตัวนี้ 455,000 บาทครับเป็นอุปกรณ์3ชิ้นเลยนะให้3ชิ้นเลยครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L4508 ครับ 285,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็น L5018 L5018 นี่เยอะเลยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาไป 535,000 บาทนะ ถัดมาครับเป็น 45 L4708 SP ครับตัวนี้ปี58 435,000 บาทนะ ถัดมาโซนนี้เป็น คูโบต้าครับคูโบต้า L4018 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 420,000ถ้ามาช่วงนี้ผมเอาให้เลยครับคันละ 395,000 บาทครับนี่ครับ สวยๆเลยทุกคันนะครับสวยทุกคันเลย ทุกคันมีผ่านหน้าผ่านหลังให้นะครับนะครับ L4018 มีหลายคันนะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆเลย ราคาตั้งอยู่ 435,000 บาทช่วงนี้ มาช่วง เข้าพรรษานี่ผมให้คันละ 395,000 บาทเลยนะครับนะ ถัดมาครับเป็น คูโบต้าโซนนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4708 SP 435,000 บาทครับ ถัดมาเป็น L5018 ตัวนี้เอาไป 495,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ถัดมาเป็นไคโยติครับไคโยติ 365,000 บาทนะคันนี้ครับ ถัดมาเป็น L4708 ตัวธรรมดาก็เอาไป 395,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ถัดมาครับเป็นคูโบต้า L4708 เหมือนกันครับตัวนี้ 385,000 บาทคานโค้งนะ ถัดมาเป็น รถมุ่นคูโบต้าครับ B24 B21 แรงครับ B2140 ตัวนี้จาก 170,000เอาไป 130,000ครับ 135,000 บาทครับ ทางนี้เป็นรถเล็กครับ ครับรถเล็กก็คูโบต้า KRT 140 ตัวนี้ก็เอาไป 115,000 บาทครับ อันนี้ B2410 รถเก่านอกเอาไปแสนเดียวครับแสนเดียวนะท่านนี้ครับ ต่อดีๆ 95,000ก็ขายได้ครับ ถัดมาเป็น B2420 ครับ ตัวนี้275,000 บาทครับ 175,000 บาท ถัดมาครับเป็นอิสกิครับอิสกิ540ครับ ตัวนี้ 385,000 บาทนะ สวยเลยครับตัวนี้ครับ ถัดมาเป็น L3608 ตัวธรรมดาก็ 295,000 บาท ติดใบมีดอันนี้หน้าใหม่ครับ มันเข้าไม่ได้ครับ มันฟิตมากครับเนี่ยครับ ตัวนี้ 3608 ตัวธรรมดาก็ 265,000 บาทครับ ติดใบมีดอันนี้หน้าใหม่เหมือนกันครับ ถัดมาครับเป็น ยันม่าครับ <coughs> โทษทีครับ ยันม่า39 แรงครับ ตัวนี้ 265,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ถัดมาเป็นพี่เบิ้มใหญ่นะครับ M7040 ตัวนี้ 395,000 บาทนะครับ มันแน่นนะครับ ข้างในก็เยอะครับ ถัดมาครับตัวนี้39 แรง 240,000 บาทครับ มีผานหลังให้พวงหนึ่งนะ รถคีบ51 แรงครับ ตัวนี้ก็เอาไป เดี๋ยวดูราคาก่อนนะ ตัวนี้ 503,000นะครับ 503,000มีคีบหน้าแล้วก็มีผานหน้าแล้วก็มีผานหลังด้วยครับ ถัดมาครับเป็น ยันม่า39 แรงครับ 39 แรงนี่เอาไป 265,000 บาทครับ ถัดมาเป็น L4708 ตัวธรรมดาครับ ตัวนี้สวยเลยนะ ใบมีดหน้าเดิมๆ ตัวนี้เอาไป 395,000 บาทครับ โซนนี้เป็นโซนยันม่าครับ ยันม่าล้วนๆเลย 49 45 45 TLX ครับ คันละไม่แพงครับ เดี๋ยวผมไล่ทางนี้ก่อนครับ แถวที่ 4 นะครับ L3608 SP ตัวนี้ 335,000 บาท มีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังสวยเลยครับ ถัดมาครับเป็น L3608 209,000 ตัวนี้ 207,000ก็ขายได้ครับ ครับ ถัดมาก็เป็น 36 ตัวธรรมดาครับ 3 คันนี้รวดเลยเอาไปคันละ 265,000 บาทนะ นะครับ 3 คันนี้นะครับ คันละ 265,000 บาทครับ เยอะครับด้านนู้นก็เยอะ อิสกิ31 แรง ตัวนี้ 65,000 บาทนะ ครับ ถัดมาก็เป็นยันม่า35 แรงเอาไป 170,000พอครับ 170,000นะ ถัดมาเป็น 45 แรงครับ ตัวนี้ 260,000ครับ 250,000ก็ขายได้ครับ 36 แรง เอาไป 265,000 บาทครับ ถัดมา M 5000นะครับ 355,000 บาทนะ ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยครับ ถัดมาตัวนี้เป็นแมนยูครับแมนยู 455,000 บาทครับ นอกแถวเข้ามาหน่อยนึงครับ โอเคครับทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ก็เยอะครับครับ ยาวไปยังไม่ครึ่งล้านเลยนะครับนี่ครับ โอเคครับทริปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ